ชอบชอบสมิง
お
ระเบิดเวลาอ้าไม่เปิดครับสายฟ้าเหลือแล้วเหมือนกัน <laughs> มึงจะพูดพลันกันทำไมล่ะเออลิ้นเปี้ยลิ้นเปี้ยลิ้นเปี้ยนะ
ついてこれるかな？
ผมผมอ้าวโหผมลืมเปิดไมค์โทษที <laughs> อ่ะโอเคครับ อันนี้ผมต้องการเรซินอัดเม็ดเราต้องมาที่เมืองนี้นะ เมืองหิน ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้ยังยังไม่ได้นะฮะ ยังไม่ได้ ยังไม่สามารถมาทำเรซินอัดเม็ดที่ตรงนี้ได้ เราต้องทำ quest ที่เรียบร้อยก่อน ต้องทำ quest ในเรื่องให้ให้ผ่านก่อน อ๋อ ถ้างั้นไปตีบอสไฟดีกว่าป่ะ โอเคครับ ตอนนี้เราก็กำลังมาตีบอสไฟเนาะ อืม ป่ะ ยาโฮ ยาโฮครับ สวัสดีครับน้องโซละคูรุนะฮะ
任せてちょうだい。
สวัสดีครับ ตอนนี้กำลังนั่งเล่น ไอ ดี ใหม่นะ ไอ ดี เริ่มต้นนะครับ เป็น ไอ ดี ไกด์ผู้เล่นเริ่มต้น ใครที่เล่นเริ่มต้นก็สามารถนั่งดูคลิปผมตั้งแต่ อี พี แรก จนถึง อี พี ปัจจุบันได้ ตอนนี้ก็ หนึ่งร้อยสอง อี พี ละ หนึ่งร้อยสอง อี พี กับเลเวลแค่ ยี่สิบห้า แต่ หนึ่งร้อยสอง อี พี ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะโซโล่บอสไฟไหวไหม เดี๋ยวมาลองดูกัน
試合よっと。
ช่วยตีไหมล่ะ
元気出してよ。
ฮะคุณตีไหวด้วยเหรอ เฮ้ยโลกผมสูงนะคุณตีไหวเหรอ ผมต้องผมโลกสองเลยนะคุณ ตีไหวเหรอ
ผมโลกศูนย์
เฮ้ยจริงว่ะมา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 เข้ามาเข้ามา
ต้องตี
เออ ผมนี่ไม่อยากเป็นคิริโตะเลย
おとなしくしやがれ。
ไม่อยากเป็นคิมิโนโตะ
เฮ้ยคิริโตะต่างหาก solo player ไง ผมไม่ได้ผมไม่ใช่คนชอบโซโล่
みんなを守るからね。
ขอชื่อไอดีหน่อยนะ
อ่าแปดเก้าสาม
เป็นแปดเก้า
えい、
สามหกสี่
バーバラ。風と共に去れ。
สี่สามเจ็ด ไม่รู้ตั้งชื่อมั่ว
เออแฟนเราหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวนี้คบสาวญี่ปุ่นอยู่
ใช่แล้ว เวลาดูหนังก็ดูหนังญี่ปุ่นประจำไม่ใช่เหรอ แล้วมิมิเนว่านี่ใครอ่ะ
เฮ้ย ฝรั่งผมดูหนังฮอลลีวูดฝรั่ง
มิมิเนว่านี่ใครอ่ะ
ผมเองไง
อ๋อสฝรั่งนี่ใช่คนที่แบบเป็นสปอนเซอร์เกมอะไรต่างๆนี่ป่ะ
ที่แบบผิวขาวๆหน่อย
เออใช่ใช่ที่เป็นสปอนเซอร์เกมอะนะ
ไหนไหนตีตัวอะไรกำลังคุบอยู่เข้าไป
นั่นน่ะนะข้างหลังอะหันหลังไปดูดิ
ไม่ผมเน็ตโทรศัพท์ไงเดี๋ยวผมกำลัง
คุณก็กำลังโดนมอนตีอยู่ใกล้ตายละ
โอ้โห ยอด
ผมนี่แบบได้แอบมองอยู่ไกลๆอยู่ตรงนี้ก็พอแล้ว
いつになったらお姉ちゃんみ。
โอ้ยอิจฉาคนได้เทพน้ำว่ะ อยากได้เทพน้ำจริงเลย
ก็แน่แน่ก็เทพน้ำนะตัวนั้นน่ะ
บาบาร่าบาบาร่าอิคุโยะนะ
ใช่เนี่ยเทพน้ำแล้วบาบาร่า
เดี๋ยวผมเตรียมก่อนอ่ะโอเค
裁きの雷。
ตีกี่ตัว
เดี๋ยว ตีหลักๆก็จะเป็นบอสไฟบอสน้ำแข็งแล้วก็บอสน้ำ ไฟน้ำแข็งน้ำ สามตัวหลักๆไฟ
ตีตัวไหนก่อนน้ำแข็งไหมหรือยังไง
น้ำน้ำแข็ง เอาน้ำก่อนน้ำก่อนเอาน้ำก่อน
น้ำเหรอโอชินิสเหรอ
ใช่แล้วโอเชียนิสไงบาบาร่าใช้โอเชียนิส
แล้วทำไมไม่เปิดดันข้างบน
เดี๋ยวค่อยเปิดก็ได้ขี้เกียจ เปิดตอนไหนก็ได้อะ
แล้วก็สปายก็ไม่เปิด
คือ ดราก้อนสปายเราเวลสักสามสิบก่อนค่อยเปิด
เดี๋ยวนะ มันเป็นบอสน้ำใช่ไหม
ใช่แล้วบอสเป็นบอสน้
เอาอะไรไปเล่นดีล่ะ โอ้ยแอมเบอร์
นี่ผมมีน้องถ่ายรูปด้วย ไอดีหลักไม่มีนะ มีในไอดีรอง น้องถ่ายรูป
อะไรอะแอดแมวอะไรอะ
น้องถ่ายรูป
นี่เขาทำกันอย่างนี้นี่เขาทำกันอย่างนี้
น้องถ่ายรูป เอ้ยไปด้วย
นี่นี่
<laughs> น้องถ่ายรูป น้องถ่ายรูป โห
อะไรนี่ขอเดินอย่างนี้โอ
ไอ้ฉาเขามีเทพน
้
写真機のレンズが水に濡れたらいけない。
้ำ โอ้เรามีน้องถ่ายรูป
เดินข้ามเลย
故郷からの刺客か、それとも警策の水を犯すものか。
โอ้ถ่ายรูปถ่ายรูปโชะแชะแชะแชะ
จะมาถ่ายอะไรแล้ว
生物の姿
แชะแชะ
形を羨み、
ใส่บอดี้สูทจะมาถ่าย
แชะแชะแชะถ่ายรูป
純粋はあらゆる形へと変化する。この水の力で裁きを与えよう。
น้องน้องถ่ายรูปอ่ะ ถ่ายรูปอ่าชี้ชี้ถ่ายรูปอ่าถ่ายรูป แชะ
いかようにもなれる。それが水の力。
よっやっそこ。
地上の生き物は
ไปแล้วตายหาแน่ๆเลย
盤石な足場を失うことで
น้องถ่ายรูปกู
力を失うだろう。
ถ้าเลือดน้อยๆนี่แล้วโดนลุยน้ำ ใน skill
ลองใช้ดูดิ
อยากรู้อยากรู้
いかようにもなれる。それが水の力。
แล้วนะ
お披露目だ。歌え、僕の名のもとに。
ถ่ายรูปถ่ายน้องถ่ายรูปน้องถ่ายรูปน้องถ่ายรูป
岩王帝君のために。水の尊さをわからぬのなら、
ถ่ายรูป นี่เป็นไงล่ะผมไม่โดน damage
水の恐怖も知らないわ。
งัว เขาเรียกว่ากด ulti ตรงจังหวะเว้ย น้องถ่ายรูปน้องถ่ายรูปโชะเชะโชะเชะน้องถ่ายรูป
足場を奪われた感覚を味わってみるがいい。
น้องเกิดมาเพื่อถ่ายรูป
はあ、
ว่าแต่ว่าการถ่ายรูป
อ่า
คือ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 
いかようにもなれる。
คือคือ
บล็อกตาที่สวย
それが水の力。
คือคือคือการถ่ายรูปของนางนี่แบบว่ามันมันมันมีแบบว่าแรงแบบดีดกลับด้วยเหรอมันมีแรงดีดด้วยเหรอมี recoil ด้วยเหรอ
ได้ได้
<laughs> กล้องถ่ายรูปแม่งมี recoil ด้วย <laughs> เดี๋ยวดิดูยิงนะ
しかし
กล้องถ่ายรูปโชว์โชว์โชว์
川に湖があり、空から雨が降る限
มี recoil ด้วย recoil
り水は消えない。
รู้จักเปล่าแรงถีบอะแรงถีบกล้องอะ <laughs> แรงถีบกล้องก็มา
ตีบอสตัวไหนต่อจะได้ว่าไปน้ำแข็งวะ
บอลน้ำแข็งวะน้ำแข็งน้ำแข็งน้ำแข็ง
ไปเปลี่ยนตัวเลยการอยู่ไปยิงก็ชาติใหม่จะตายเลย
กล้องกล้องมีแรงถีบอะชอบอะ
雨だ。リボンが濡れちゃうよ。
เอ้ยผมไม่มีกล้องนะไม่มีกล้องนะ
กล้องมีแรงถีบอะ
ついてこれるかな？